อยากหน้าสวย อยากหน้าเด็ก อยากผิวหน้าอ่อนเยาว์ต้องรักษาโครงสร้างของชั้นหนังแท้ไว้ให้ได้ เคล็ดลับวิธีการทาผิวหน้าอย่างไร ให้ได้ผลลัพธ์มากที่สุด ให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุด และคุณไม่ต้องเสียเงินฟรีในการจ่ายค่าครีม ต่อให้คุณซื้อครีมมาไม่ว่าจะเป็นครีมราคาที่สูง หรือราคาที่ไม่ได้แพงมาก แต่มันจะเกิดประสิทธิภาพ ถ้าเรารู้จักการดูแลผิวแบบถูกวิธี และครีมแบบไหนที่เหมาะสมกับผิวหน้าของเรา คราวนี้ก่อนที่เราจะเริ่มต้นในการทาครีมบำรุงผิว เราควรที่จะต้องรู้จักกับผิวของเราก่อน ว่าผิวของเราเนี่ยมีลักษณะไหน ผิวแห้ง ผิวมัน หรือผิวผสม ถ้าเราเป็นผิวแห้ง เราควรที่จะต้องเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเรา แต่ถ้าเราเป็นสาวที่ผิวมันนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ควรมีส่วนผสมของ เอ เอช เอ บี เอช เอ โดยการผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ เพราะถ้าผิวมันมากเกินไปเนี่ยค่ะ น้ำมันมันก็จะเคลือบบนใบหน้า เวลาที่เราทาครีมอะไรลงไปสู่ผิวหน้าเนี่ย ครีมเนี่ยมันจะไม่ลงลึกสู่ชั้นผิว เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับผิวหน้า เราก็จะมีผิวหน้าที่แข็งแรงขึ้น ตอนที่เราเป็นเด็กสาวนะ เราก็จะมีคอลลาเจนเต็มสมบูรณ์เลย แต่พอหลังจากอายุ ยี่สิบ ปี ตัวคอลลาเจนเนี่ยมันจะลดลงไป เวลาที่คอลลาเจนลดลงไปเนี่ยจะลดลงไปถึงปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อคอลลาเจนมันลดลงไปเนี่ยค่ะ มันเกิดอะไรกับผิวเรา ผิวของเราเนี่ยจากเรียบเนียน ผิวของเราจากเต่งตึง ผิวของเราจากฟู firm มันจะไม่เด้ง มันจะไม่ฟู มันจะไม่ firm เหมือนตอนที่เราเนี่ยเป็นเด็กสาว เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงที่มันขาดคอลลาเจนเนี่ย ตรงส่วนเนี้ยที่ทันพูดนะ ที่ทันวงเล็บอยู่ตรงเนี้ย ก็คือเขาเรียกว่าชั้นหนังแท้ อยากหน้าสวย อยากหน้าเด็ก อยากผิวหน้าอ่อนเยาว์ ต้องรักษาโครงสร้างของชั้นหนังแท้ไว้ให้ได้ และใช้ครีมอะไรล่ะ ที่จะลงสู่ชั้นลึกลงไป ก็คือทาจำพวกกลุ่มเซรั่ม พอพวกเซรั่มเนี่ยโมเลกุลมันจะลงลึกสู่ชั้นผิวของเรา คือลงลึกสู่ชั้นหนังแท้ และถ้าเราทาพวกเซรั่มลงไปเนี่ยมันจะซึมวืบเข้าไปในชั้นผิว ทันจะใช้ตัวเซรั่มเป็นตัวเซรั่มที่มีส่วนผสมของไฮยา ไฮยากับเซรามายจะดีมาก เซรั่มที่มีส่วนผสมของไฮยา มันจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น คราวนี้มามีส่วนผสมของเซรามาย ตัวเซรามายนะคะ ที่มันช่วยได้คือในเรื่องของมันจะช่วยประสานผิว ประสานผิวของเรา ให้ผิวของเราเนี่ยมันเต่งตึง มันแน่น มันเด้ง มันฟู เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราควรที่จะต้องมีส่วนผสมของไฮยาและเซรามาย ตามท้องตลาดที่เราเลือกครีมอะค่ะ เราก็ต้องดูก่อนว่า เฮ้ย ไอ้ส่วนผสมของไฮยาที่มันมีเนี่ย มันมีกี่เปอร์เซ็นต์ มันอาจจะมีส่วนผสมของไฮยาก็จริง แต่ไฮยาเขาใส่ไปกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องเช็คให้ละเอียดนะคะ แต่อย่างของทันเองเนี่ย ทันใส่ไฮยาไปนี่หู หก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ หนึ่งขวด เพราะนั้นเวลาใช้ปุ๊บจะรู้สึกเลยว่าผิวมันแน่น ผิวมันเด้ง ผิวมัน firm ฉะนั้นสำคัญนะไฮยาเซรามายเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่ทันใช้มามันก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของกักเก็บความชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแน่นผิวเด้งผิว firm ขึ้น แล้วเวลาทาเซรั่มให้นึกถึงว่าเราต้องทาเป็นตัวแรก ตัวที่สองคือที่ทันใช้ทันจะทาเป็นคอลลาเจน ซึ่งทันจะใช้เป็นตัวนี้คอลลาเจน นี่คอลลาเจนทองคำในการทาบำรุงผิวหน้าทุกวัน และยิ่งทันใช้นะคะ ทันชอบใช้ตัวคอลลาเจนในการนวดหน้าที่สุด และตัวทันนะคะ ทันกล้าพูด ทันกล้าการันตี เพราะทันใช้คอลลาเจนทาบำรุงผิวหน้ามาตั้งแต่อายุ สามสิบสาม ปี จนปัจจุบันนี้ตัวทันเองอายุอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ปี วันนี้มีลูกศิษย์ทักเข้ามาว่าไปเรียนกับทันมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว แต่ทุกวันนี้ทันยังหน้าเหมือนเดิมเลย หน้ายังเป๊ะเหมือนเดิม นี่คือเคล็ดลับค่ะ เคล็ดลับเลยคือการทาเซรั่ม เซรั่มที่มีส่วนผสมของไฮยา และส่วนผสมของเซรามาย และทันก็ทาคอลลาเจนทองคำตลอด ก็คือเป็นตัวนี้ อันนี้คือทาบำรุง ตัวทาบำรุงกับตัวนวดจะไม่เหมือนกันนะคะ ทันก็จะทาตัวบำรุงตัวนี้ทุกวัน และทันก็เติมอาหารผิวเป็นมอยเจอไรเซอร์ ทาเคลือบผิวบำรุงผิวชั้นบน และหลังจากนั้นก็ทากันแดดค่ะ อ่า ทากันแดดก็คือเคลือบหมดเลย แค่นี้จบ เพราะฉะนั้นบางท่านเนี่ยจะบอกว่า เฮ้ย ซื้อครีมมาเนี่ย ราคาแบบหลักหมื่น แต่ใช้แล้วไม่เห็นผล กลับไปนั่งดูก่อน ว่าวันนี้เนี่ยครีมบำรุงที่เราทาเนี่ยค่ะ เราทาตัวไหนเป็นตัวแรก บางท่านไปใช้มอยเจอไรเซอร์ทาก่อนเป็นตัวแรก พอเราไปใช้มอยเจอไรเซอร์ทาบำรุงในตัวแรก มันทาแล้วมันอยู่ชั้นเนี้ย พอเราจะทาพวกเซรั่ม มันทาลงไม่ได้แล้ว เพราะว่าไอ้ชั้นเนี้ยเราไปทาเคลือบแล้ว เซรั่มมันก็เลยลงไม่ลึก เพราะนั้นตัวแรกเราจะต้องทาเซรั่มก่อน เคลียร์ไหม ลองไปเรียงลำดับดูว่าไอ้ครีมบำรุงที่เราทาลงไปเนี่ย เราทาตัวไหนเป็นตัวแรก เพราะฉะนั้นปุ๊บทาครีมตัวแรกที่เราจะต้องทา ถ้าเราอยากทาแล้วเห็นผลมีประสิทธิภาพดีนะคะ ตัวแรกควรเป็นตัวที่โมเลกุลซึมลึกลงสู่ชั้นผิว ก็คือเริ่มต้นจากการทาเซรั่ม ตัวทันเองทันเริ่มต้นจากการทาเซรั่มตัวนี้ ก็คือไฮยาลูรอนกับเซรามาย เพื่อเป็นตัวกักเก็บความชุ่มชื้น หลังจากนั้นรักษาโครงสร้างของชั้นหนังแท้ตัวเองไปอีก ก็คือเป็นตัวคอลลาเจนทองคำนะคะ เราต้องเริ่มต้นดูแลผิวตัวเองเนี่ยตั้งแต่เด็กสาวนี่แหละ อยากหน้าสวย อยากหน้าเด็ก อยากผิวหน้า firm อ่อนเยาว์ จะต้องรักษาโครงสร้างของชั้นหนังแท้ไว้ ถ้าคุณทำได้ คุณดูแลรักษาโครงสร้างของชั้นหนังแท้ไว้ได้ จะทำให้คุณอ่อนเยาว์ ผิวเราเนี่ยจะดูเด็กขึ้นถึง สิบ ปี เคล็ดลับนี้ทันก็ใช้ดูแลผิวหน้าตัวเองมาตลอด และกล้าการันตี กล้า confirm บอกเลยว่าใช้แล้วผิวเด็กจริง ผิวเด้งจริง